เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์มีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา taekwondo คนพิการครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Thailand International Para Taekwondo Contest สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาพันธ์ taekwondo คนพิการโลกประเทศเกาหลีใต้ สมาคมกีฬา taekwondo ผู้บกพร่องทางการได้ยิน ได้จัดกิจกรรม Thailand International Para Taekwondo Contest สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันกีฬา taekwondo คนพิการ ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยมีทีมนักเรียนพิการในประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบเจ็ด ทีม สี่ ประเทศ ประกอบด้วย นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย และการเคลื่อนไหว นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น และทีมต่างประเทศจำนวน สาม ทีม ได้แก่ ทีมประเทศเกาหลีใต้ ทีมประเทศมาเลเซีย และทีมประเทศเวียดนามค่ะ รวมจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยงานนี้มีนายสุขสนั่นโชติกเสถียร ประธานกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และมีนางสาวปนัดดาวงจันตา ผู้อำนวยการโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ โดยมีใจความว่า หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และมีทักษะกีฬา taekwondo คนพิการ สอง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักกีฬาเยาวชน ให้มีความรู้ความสามารถทักษะกีฬา taekwondo สาม เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้านกีฬาระหว่างโรงเรียน และระหว่างประเทศ สี่ เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจ และมีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งการแข่งขัน taekwondo ในครั้งนี้ ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนในแต่ละด้านค่ะ